นี่เปลี่ยนเบิ่งดู
นี่นางเปลี่ยนเอง
<laughs> ถ้าฉันจะเบื่อแล้วฉันจะเปลี่ยนเองเหรอ
ไม่ได้ยากเลยนี่นะ สาวเลยเนาะแต่จังพอดีเบิ่งทาเบิ่ง อะหนู
โอ้ย ปั่นเขาไหม
อำเภอ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง แคทมี่ channel นะคะ ตอนนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เออเมื่อในกระสร้างหัวมันถอเออหัวแต่ว่ากลับมาจากงานเมื่อเช้านี้ อุดรธานีหอดบานสามโมงเช้านะคะ แล้วก็นอน ตอนนี้ก็ตื่นขึ้นประมาณหกโมงครึ่งนะเขาก็อาบน้ำมาซ้อมต่อนะคะ ดูสัญชาตญาณหนังหน้าใช่ค่ะหน้าสดมากนะคะ ก็หัวหยงหัวยองพี่น้องต้องใส่หมวกปล่อยหัวไปเลยเดี๋ยวหมูเขาซีเมนหัวนางหัวนะคะ กะ ตอนนี้ก็มาถึงสถานที่ซ้อมแล้วนะคะ เวทีอยู่ด้านหลังเนาะ นะคะ พี่หนุ่มกำลัง mix เสียงอาจารย์นักดนตรีก็กำลังทยอยกันมานะคะ ก็น่าจะดึกอยู่ค่ะพี่น้องวันนี้สะบักสะบอมลืมตายไปเลยนะจ๊ะ กะตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มอืมเฮาก็ซื้อกับข้าวกับน้ำมากินนะคะ นี่แหละได้หยังกินแล้วเบิ่งพี่น้อง อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ป่น เอากับแมน ทิมจอมา ปิ้งไก่ปิ้งเอ่ย ก็มีบักทุเรียนบักงอนะคะ แคทมีแวะซื้อที่ตลาดแม่ลำไยมานะคะ น้องลำยองก็กินข้าว เอ๊ะเอ๊ะ น้องลำยองกินตับไก่ กินข้าวกันพี่น้อง สมงัวของหมัก หิวแห้ง หิวแห้ง
คือคือผมถือว่าใส่ ใจจะได้แค่สิบคู่แต่ว่าแต่ว่าแต่ที่แปด คือตัวเนี่ย ผมบ่ควายมีตัวที่สามสองเลย แต่ว่าถ้าผมว่าหาถ้าว่าหาเดียวสามสองมาใส่ผม
เหนียวไหม
ไอ้หัวมาใส่มันก็สามสองที่นั่นนะ
อืม
แต่ว่าถ้าถ้าไม่ไหนถ้า
เหนียวดี
ตัดสินใจว่า
อุ่นกันขึ้นหมู่บ้าน
แต่ว่าต้อง
ปิ้งกับเกา ปิ้งตับจามือนะเฮ้ยบ่
ส่วนตัวผมเนี่ยมันตอนนี้มีตัวที่
ทุเรียนเนื้อขาวอวบนะคะ กรอบนอกนุ่มในเนื้อไก่ฉีก นี่ ไปราคาตูครึ่งหนึ่ง อืม อีตัวเล็กนางกินจนเบิดถาดหนึ่งถาดใหญ่กว่านี้ ผู้เดียวมัน
แต่สุดท้ายแล้วข้างผมให้อายดีกว่า มันจะถามจริงไหมคุณมีเงินบอก
ว่าเนี่ยตัวเล็กมันหมักค่ะด้วย
One, six, one, two
ซื้อมาอดกินฉันกินได้รถเพราะว่าไอ้ต่อมแพ้ ต่อมแพ้ทุเรียน
เช็ค เช็ค one two
กินทุเรียนแล้วอ้วนปะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบหนึ่งหนึ่งสอง
จะเป็นบอดีแพงกับแพงแกะกินกับยากอ้วนกับอ้วน
ทดสอบสามสี่หนึ่งเช็ค
อืม
เช็ค two
ผมสิพยายามหลีกเลี่ยงพี่น้องคนที่ ที่จะเอา ธุรกิจมามาอยู่เกี่ยวกับมิตรภาพคน
two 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 สี่
ก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปห้อง อ่า ดูสถานที่ ที่เราจะซ้อมกันนะคะ
Two เช็ค two
เมื่อยพี่น้องเมื่อยค่ะ
เช็ค two one
ไม่ไหวอ่ะ เหนื่อย
สามสี่
แค่นี้ยางมากนี่อู้ห่างครับ
อุ๊ย สัญญาณมันแรง
เช็ค two
ซ้อมซ้อมซ้อม
สอบยังนะครับ เช็คสามสี่หนึ่งเช็คทดสอบ ทดสอบ สามสี่ two
เขาอยู่ทางพุ่น
เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
หน้าถุงน้อยแคทแห้ง
ตอนนี้ก็กำลังตั้งของนะคะ กูกูคักบ่มีหยังเลย
ชื่อเช็คหนึ่งสองสามสี่ชื่อเช็ค
อันนี้ก็เป็นครอบครัวนาริจะจังนะคะอตุตะน้อยวันนี้ก็มาด้วย มาซ้อมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ บรรยากาศกับประมาณนี้แหละพี่น้องค่ะ ช่วงนี้นางสิมาทีแน่เพราะว่านางอยากมาเล่นน้ำนาริตะเป็นเด็กน้อยที่ฉลาดนะคะร่าเริงแล้วก็ไหวพริบดี นี่ก็นางก็มากับคุณแม่ของนางนะคะตุตะน้อย ก็วันนี้มีแต่นักร้อง นะคะแดนเซอร์ไม่ได้มาซ้อมนะคะมีแต่นักร้องนักดนตรี นี่ก็เป็นเพื่อนสาวค่ะพี่น้อง คุณมดแดงจิราพร เจอกันรอบห้าสิบเอ็ดพรุ่งนี้นะคะเป็นศิลปินรับเชิญของเรา น้องนาริตะก็เต้นแล้วก็มาดูดนมดูดนมแล้วก็ไปเต้นต่อพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศการซ้อมโดยรวม เกิดพร้อมกันนะคะสนิทกันนะคะมดแดงกับแคทมี่แพรวพราวแล้วก็นิลุยแล้วก็ยะวิเชียรชัยเลิศคือเกิดพศเดียวกันหมดนะคะ อันนี้รู้จักกันก่อนหน้านี้แล้วเนาะนะคะเพื่อนสาว นั่งบินมาเฮ็ดธุระนั่งก็เลยได้มานาริตาไลนำนะคะอีก สามสี่ วันนางก็กลับแล้ว นางส่วนมากนางใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะกับแฟน นะคะโดนๆมาพอกันเทื่อพี่น้อง นางก็ check sound กำลังซ้อมอยู่นะคะเจอกันพรุ่งนี้กับมดแดงจิรพร นาริตะไลฟ์รอบห้าสิบเอ็ดนะคะ ทั้งกินข้าวไปนำทั้งซ้อมไปนำพี่น้องเห็ดแม่ยายแจ๋วไปเก็บมานะคะยายแจ๋วไปเก็บเห็ดมาคุณป้าแจ๋ว แล้วก็อ่อมอ่อมหม่ามงัว นะคะ กินข้าวไปนำกองข้าวใหญ่ๆคุยนำกัน สาวเต้น ค่ะพี่น้องเป็นบรรยากาศการซ้อมนะคะทั้งซ้อมทั้งหาวพี่น้องค่ะ เออ ทั้งซ้อมทั้งหาวนะคะ กะมดแดงซ้อมไปแล้วสองเพลงนะคะสี่กันบอกกับหยังก็ว่าหัน สี่กันบอกกับหยังก็เถ่าว่าหันจะลอกไปน่ะ
สิกันบ่น้องตื่นคุ้ยค่ะ
น้องตื่นควยตู้
น้องตื่นควยเดี๋ยวนี้ไม่ตื่นแล้วค่ะ น้องแหลนใส่ควยค่ะ
ต้องเล่นใส่ควยนะคะมดแดงมดแดงมดแดงโอ้
แดงแดงแดงโอ้ย
มดแดงเลี้ยงควายอยู่เมืองนอกกำเด้อจ้าเออแดงจะว่าอีหลีบ่
แดงใจ มดแดงอันบางคนสิว่ามดแดงไปเฮ็ดอีหยังอยู่เมืองนอก ไปเบิ่งคุ้ยค่ะ
เออ เออ อันน้องอยู่นี่ไปเจ้าเห็นกันนะมันจะคือบ่
ใคร
หมอเคียน
บ่
พอเห็นมันทาดูก็มีตุ๊กตาอยู่ไปงานอีหยังเมื่อนั้นเออมันออกจากนี่ละไปมันเท่ากับบินไปว่างั้นวันที่หาว่าหันนี่
บ่ นั่นกระไทยนี่กระไทย
เออเนี่ยกระทายเนี่ยกระทายเอาทายกันบัดนี้อ่ะ
ค่ะดีใจค่ะได้มาพ้อเพื่อนค่ะพ้อกันแต่อยู่ทางอันโทรศัพท์
โอเค สามคนร้อยร้อยกว่าสามคนร้อยเอออายุ
เป็นแค่ตัวเลขค่ะเป็นแค่ตัวเลขค่ะ
เป็นแค่ตัวเลข กระซ้อมกันยาวไป
มืออื่น มืออื่นสิพาแคสมีเดา
หวีเราบ่เป็น
ที่จริงเราก็เดาเก่งอยู่แล้ว มืออื่นสิพาเดาแบบตีลังกา
เออด่วนกัดหน่อยด่วนกัดหน่อยว่าได้พ่อกันโดนพี่น้องคะ
มืออื่นสิห้องเพลงแบบสูตรใหม่บ่แม่นยืนห้องธรรมดา
สูตรแบบ
ตีลังกาห้อง
ตีลังกาห้อง ห้องพวกเราเอาเอาเอามันตีน้ำเด้อนะเด้อพี่เต่าเท่านั่นละมันตีลังกาน้ำเด้อ แพรวแพรว เกิดพร้อมกันพี่น้องคะรุ่นนี้มึนทั้งนั้นเลยนะ เออ นะคะมดแดงกำลังซ้อมอยู่นะคะ น้ำตาลด้วยนะคะ วันนี้แบบเลิศมากเลยน้องน้องน้องสาวแม่ก็ไม่แพ้แม่นะลูกแบบ
นั่งกำลัง
iPad Pro นะคะ เออเรียนว่าเป็นด้วย
ไม่ใช่โปร iPad Air ห้า
เชียร์ iPad กันละหนึ่งนะคะแม่ลูก
มันเป็นยังไงไอหาไอเท่าไรจู
สองแม่ลูก
Air ห้า
มันเป็นแนวไหน
เวทีมีบอกว่าแยกบ่ออก
เออ
Air ห้ากับ Air สี่มันก็เหมือนกัน
มีคนบอกว่า
โอ้
แล้วโปรมันต่างกันยังไง
โกกีกับน้ำตาลเหมือนแฝดกันเลยค่ะว่าสันอ้ายมาส่องกล้องหนาไหมดูเดี๋ยวมาส่องกล้องหนาไหมดูไม่ได้กับมันนาที
การแต่งตัวก็คนละแนวแล้วนะ การแต่งตัวก็คนละแนวแล้ว
เอาจริงๆนะเหมือน
น้องกำลังเห่อ iPad น้องนะคะ
ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลยสักนิด
iPad หากับโปรมันต่างกันยังไงจูพี่น้องเอ้ย
เหมือนอยู่กับพี่น้อง
มันต่างกันแค่กล่องแต่ว่าสรรพคุณนั่งแรกมันหนักคือกัน
โอ้เนาะ
แต่หนูว่าน้ำตาลอะ
อาจุตะอร่อยไหม
เอากดเองเป็นความแล้ววะ
เอาของนี้ออกจากผมลูกแน่
ใส่ละ
เลย
เอาแม่เอาออกให้ แซ่บบ่น้อง
อาจุตะอร่อยไหม
อู้กินอีหลีด้วยนั่นกินเป็นจังเป็นจังปั้นเขาไม่ลูกอีเนบิก
กินอีหลีร้อนเลย
มันกินข้าวเปล่าแล้วก็เบิ่ง
แซ่บกิน แซ่บเลย แซ่บเสย
บ่เนี่ยกินคักๆแน่ๆนี่เด้อเดี๋ยวนี้ กินอีหลี
เอาผมออกจากปากให้นี่
เอ้ย ลูก ลูกหิวข้าว
อร่อยไหมเยี่ยมเยี่ยมไหมจุตะหมดเลย
อาแจบคนหน่อย โอ้ยเนาะ อีแม่ แม่จะกินข้าวห้อยเกียบ่แม่
แซ่บ
หืม
เปิดเปิดอ่ะจิ้มจิ้ม
คุณน่ะ อะเบอร์อะเลิศ
จิ้มจิ้มจิ้ม
เลิศ โอ้ย ออก
โอ้ยเนี่ย
ออกมาจังสีไข่ตัวนี้มันติดปากข้าง
เอา
ย่อยลงน้ำข้างเหรอ
เฮ็ดเอาตัว ไม่ได้แล้วก็เฮ็ดเอาตัว อาตุตะอาตุตะ อร่อย ทาน
จุบตาตัวหน่อย
เออมาทาน
มันแบบชิวๆแหมพ่อแม่บ่อยู่กับทางจังสินะ
คือนั่งนั่งชินล่ะ โอ้
โอ้ยเนาะ
อ้วน เก้าอีดีเลยพี่น้อง สาวเจ็ดแถว เยี่ยมเยี่ยมหน่อย นาริตะ ไหนเอา
เปลี่ยนช่องไหมบ่ลูกพี่เบื่อแล้วไปช่องนี้เปลี่ยนเบิ่งดู
นี่นางเปลี่ยนเอง เปลี่ยนเองละ
<laughs> ถ้าฉันจะเบื่อแล้วฉันจะเปลี่ยนเองเหรอ
ไม่ได้ยากเลยนี่นะ อ้วน สาวเลยเนาะ กระจังพอดี เบิ่งทาเบิ่ง อะหนู เฮ้ยก็เลยจะ
โอ้ย ปั่นเขาไหม
อำโดยลูก